สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันกับเล่าหลอนตอนดึกที่จะนำเรื่องราวหลอนๆมาถ่ายทอดให้ฟังกัน สำหรับค่ำคืนนี้มีทั้งหมดสามเรื่องสั้นๆ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังเป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องเล่าตอนเข้ากรมวงเล็บทหาร เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของผม ตอนเป็นทหารเกณฑ์แห่งหนึ่งในกทมเรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากที่ผมยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี ในขณะนั้นได้เป็นนักฟุตบอลฝึกหัดอยู่สโมสรแห่งหนึ่ง ด้วยความที่อยู่กับปู่กับย่า พออายุครบเกณฑ์จะต้องไปคัดเลือกทหาร ปู่อยากให้หลานมีระเบียบวินัย จึงได้พาไปสมัครเป็นทหาร จำต้องพักเรื่องฟุตบอลไว้ก่อน เมื่อถึงกำหนดวันที่จะต้องเข้ากรมทหารราบปู่ก็ได้พาไปรายงานตัว มีทหารใหม่มากมายจากหลายจังหวัดที่ผลัดเดียวกัน ร่วมๆห้าร้อยกว่าคน วันแรกของการเข้ากรม ยังไม่มีกิจกรรมหรือภารกิจอะไรมากมาย มีรุ่นพี่มาแนะนำการใช้ชีวิตกฎระเบียบต่างๆ รวมถึงเลือกเตียงนอน วันแรกยังไม่มีการฝึกหรือเข้าแถวอะไร จนถึงช่วงหัวค่ำ เมื่อทหารใหม่ทุกคนได้ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ ได้มารวมตัวกันในหอนอนมีรุ่นพี่บางส่วนมาคุย มาตั้งวงเล่นไพ่กัน อยู่บริเวณปลายเตียงนอน บางคนนั่งเล่นโทรศัพท์ แต่ผมเลือกที่จะนอน เพราะตอนนั้นยังเล่นไพ่ไม่เป็น และยังไม่รู้จักหรือสนิทสนมกับใคร หอนอนจะเป็นห้องโถงยาวประมาณ ยี่สิบ เมตร มีประตูทางเข้าสองทาง ซ้ายขวา มีหน้าต่างหลายบาน การนอนจะหันเท้าไปทางหน้าต่าง หัวเตียงชิดกำแพง เตียงเรียงกันไปจุดเริ่มต้นเรื่องราวน่าตื่นเต้นตกใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ ที่เล่าแล้วอาจจะไม่มีใครเชื่อก็ได้เริ่มขึ้น คืนแรกนี้เองระหว่างที่ผมกำลังเคลิ้มจะหลับ สายตาก็เหลือบไปเห็นเงาใครคนหนึ่ง เดินผ่านหน้าต่างบานแรกไป ลักษณะเป็นชายแต่งกายชุดทหาร มีเป้เดินป่าสะพายมาด้วย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นรุ่นพี่ทหาร หรือไม่ก็ครูฝึกจึงไม่ได้คิดอะไรเพราะเห็นเงาผ่านไปจนถึงหน้าต่างบานสุดท้าย ริมทางเข้าอีกฝั่ง แต่พอมองอีกทีเงานั้นกลับย้อนมาที่ประตูทางเข้าหอนอนที่ผมนอนอยู่ ด้วยความตกใจ ผมรีบหลับตา พอลืมตาอีกที เงานั้นก็มาอยู่ข้างเตียงผมซะแล้ว จากที่เป็นเงาก็เห็นเป็นตัวตนชัดเจน ด้วยความตกใจ ผมพยายามลุกขึ้น เรียกเพื่อนๆและรุ่นพี่ในห้องแต่ตอนนั้นไม่สามารถขยับร่างกายหรือส่งเสียงได้เลย มองเห็นเพื่อนทหารเดินผ่านไปมา แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ในใจผมก็พยายามจะสวดมนต์ แต่ณเวลานั้นตกใจคิดอะไรไม่ออก ร่างนั้นก็จ้องมองด้วยใบหน้าซีดเผือด หน้าตาน่ากลัว พอได้สบตากันสักพักร่างนั้นไม่ได้มีทีท่าว่าจะไปไหน ผมก็นึกพูดในใจว่าอย่ามาทำอะไรผมเลย ผมกลัว ผมเพิ่งมาวันแรกเอง ไม่นานผ่านไปราวๆเกือบสิบนาที ร่างนั้นก็ได้จางหายไป พอได้สติลุกขึ้นมาได้ เพื่อนทหารคนหนึ่งบอกว่า เห็นผมตัวแข็งนิ่ง ถามอะไรก็ไม่ตอบ คิดว่าไม่สบาย เลยไม่ได้ไปปลุก ผมเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เพราะคิดว่าคงไม่มีใครเชื่อ จนเวลาผ่านไปประมาณสามอาทิตย์ จึงได้รู้ข่าวจากครูฝึกว่า มีทหารคนหนึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ ลักษณะท่าทางที่ครูฝึกเล่ามา เหมือนคนที่ผมเห็นคืนแรก ผมได้แต่นึกในใจ มีทหารใหม่ตั้งห้าร้อยกว่าคน ทำไมผมถึงเห็นอยู่คนเดียว แต่ก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ใช้ชีวิตในนั้นตามปกติ แต่ก็ไม่เห็นร่างนั้นอีกเลย วันหนึ่งผมมีหน้าที่ขับรถพาครูฝึกไปกินข้าวเที่ยง หลังจากกลับมาเวลาประมาณเที่ยงสี่สิบนาที เป็นเวลาพัก กะจะงีบสักหน่อย ก่อนเข้าสู่การฝึกรอบบ่าย ตรงปลายเตียงจะมีพัดลมเปิดสายระบายความร้อนอยู่ ระหว่างที่กำลังเคลิ้มจะหลับ สายตาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาพร้อมกับเด็กชายตัวเล็กๆ ยืนอยู่ตรงพัดลมปลายเตียง ลักษณะผู้หญิงเหมือนคนโบราณนุ่งผ้าถุงห่มสบายสีเขียว เด็กน้อยหัวจุกไม่ใส่เสื้อผ้า มีแต่สร้อยสังวาลสะพายคาดซ้ายขวา ด้วยความตกใจจึงหลับตา พลางนึกว่ากลางวันแสกๆต้องตาฝาดแน่ๆ จึงค่อยๆลืมตามองอีกครั้ง ครั้งนี้สองร่างนั้นขยับเข้ามาอยู่ตรงปลายเตียงผม จ้องมองมาที่ผมแต่ไม่ได้แสดงท่าทีอะไร เหมือนเดิมผมขยับตัวไม่ได้อีกแล้ว ส่งเสียงก็ไม่ออก นิ่งอยู่อย่างนั้นสักพัก จนสองร่างนั้นได้หายไปเอง พอผมขยับตัวได้จึงได้สังเกตว่าด้านข้าง และหน้าโลงนอนบางส่วนเป็นป่ากล้วยตานี ผมนอนติดกำแพงริมสุดปลายเท้า ชี้ไปทางป่ากล้วย จึงคิดได้ว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ทำให้เห็นสองร่างนั้น จึงได้ยกมือขึ้นอธิษฐานในใจว่า ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ เมื่อเล่าให้เพื่อนเตียงข้างๆฟัง วันรุ่งขึ้นเพื่อนย้ายเตียงหนีกันหมดเลย หลังจากวันนั้นก็ไม่เจอสองร่างนี้อีกเลย เรื่องที่ผมเจอก็มีประมาณนี้ครับ เรื่องที่สองเจอดีที่ปั๊ม เกริ่นนำก่อนเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากแม่แฟน เป็นคนเล่าให้ฟัง ซึ่งผมฟังแล้วก็ขนลุกไปตามๆกันเลยครับ แต่เชื่อหรือไม่เชื่อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ เรื่องมีว่าแม่แฟนไปต่างจังหวัด เพราะมีคนรู้จักเขาเป็นคนจัดงานกาชาด แล้วเขาชวนให้เอาของไปขายที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพ่อแฟนเป็นคนขับรถกระบะ ขนของพาไปพร้อมกับน้าของแม่แฟน รวมกันทริปนี้มีสามคน แม่เป็นคนชอบเดินทางเช้ากลับดึกครับ เวลาเดินทางไปไหนไกลๆ เมื่อแม่ไปถึง ขายของเสร็จตอนเช้าก็อยู่พักสักคืน และวันถัดมาก็ค่อยเตรียมเดินทางกลับตอนดึก เหตุผลของแม่คือ รถมันน้อยขับสบาย เหนื่อยก็แวะพักปั๊ม ซึ่งส่วนตัวพ่อเขาเป็นคนขับรถเก่ง พอขับไปเรื่อยๆ เส้นทางกลับ ที่มันจะต้องผ่านจังหวัดสุรินทร์ และยังเหลือระยะทางอีกไกลกว่าจะถึงกทม พ่อก็เลยบอกว่าหาปั๊มแวะพักกันสักหน่อย เพราะเริ่มดึกแล้ว เส้นทางก็มีแต่ต้นไม้กับป่าสองข้างทาง ขับไปเรื่อยๆก็เจอปั๊ม เป็นปั๊มแบบต่างจังหวัดที่มันจะโล่งๆ มีแต่ต้นไม้กับป่าห้อมล้อม พอใกล้จะถึงปั๊มแม่บอกว่า ได้ยินเสียงระนาดดนตรีไทย และอยู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมาว่า ได้ยินเสียงดนตรีไทยไหม น้าที่นั่งมาด้วยก็ด่าสวนกลับเลยว่า ดนตรีอะไร ใครเขาจะมาเล่นตอนนี้ ส่วนตัวพ่อก็เงียบๆไม่ได้พูดอะไร คิดว่าคงเหนื่อยแล้วเลยอยากพักสักงีบ พอขับเข้ามาในปั๊ม แม่เล่าว่าในปั๊มก็มีรถสิบล้อหลายคัน มีคนผูกเปลนอนใต้รถ มีพนักงานนั่งดูทีวีอยู่ตรงที่เติมน้ำมัน ปั๊มก็ไฟสว่างดี ดูสะอาดสะอ้าน ก็เลยจัดรถนอนกันที่ปั๊มนี้ โดยให้น้าไปนอนหลังกระบะ ส่วนแม่นอนเอนเบาะ พ่อก็นอนเบาะหลัง ก็หลับไปสักพักใหญ่ จากนั้นแม่เล่าต่อว่าแม่ตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเหมือนมีคนพยายามขย่มรถอยู่ด้านหลังกระบะ ทำให้แม่ต้องตื่นขึ้นมา และพอมองออกไป แม่บอกว่ามันกลายเป็นปั๊มร้าง ไม่มีไฟ ไม่มีรถสิบล้อ ไม่มีเด็กปั๊ม ทางเข้าออกมียางรถขวางเอาไว้ แม่ก็ตกใจและปลุกพ่อให้ตื่น ก่อนจะค่อยๆลุกไปปลุกน้า ที่สุดกว่านั้นคือทุกคนเงียบด้วยความกลัว แม่เดินไปเอายางรถออกเพื่อจะได้ออกจากปั๊มให้เร็วที่สุด พอออกมาได้แม่บอกว่าเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นตลอดทาง คือแม่เห็นเงาดำๆวิ่งตัดหน้ารถ แต่พอพ้นรถคันของแม่ไป และฝั่งนั้นก็มีรถสวนมา แม่คิดว่ามันต้องโดนชนแน่ๆ แต่ที่แม่เห็นคือ รถคันนั้นขับผ่านสิ่งนั้นไปได้เลย ซึ่งเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา ในรถทั้งสามคนเงียบหมด จนกลับถึงกทม แล้วค่อยมาเล่ากัน แม่บอกว่าวันเดินทางกลับ เป็นเหมือนวันปล่อยผีและคนที่รู้จักแถบนั้นบอกว่า เขาปล่อยของกัน แม่ดันไปทักเลยเจอดีเข้า โชคดีที่คนขับมีสติตลอดเวลา ไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เวลาไปไหนมาไหนแม่เห็นอะไรแปลกๆเวลาเดินทาง แกก็จะไม่ทัก แกจะเงียบไว้ กลัวไปทักแล้วเจอดีอีก เรื่องก็จบประมาณนี้ครับ เรื่องที่สาม เพื่อนมารับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องย้อนไปเมื่อสามสิบปีก่อน เป็นเรื่องเมื่อสมัยเตี้ยวัย ยี่สิบห้า ปี หนุ่มหนองคาย มาทำงานที่กทม เพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยจะดีนัก และต้องส่งน้องเรียน เพราะแม่กับพ่อก็อายุมากแล้ว เตี้ยได้ทำงานเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ งานมีโอที ทำทุกวันจึงมีเงินส่งกลับบ้านตลอด ถึงวันหยุดมีโอกาสก็กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อกับแม่กับน้องอยู่บ่อยๆ สันเพื่อนของเตี้ยตั้งแต่ประถม พอได้ยินข่าวว่าเตี้ยจะกลับก็ดีใจ มารอที่บ้านพ่อกับแม่ของเตี้ยตั้งแต่เช้า เพราะสองคนนี้สนิทกัน กินอะไรก็กินด้วยกัน แต่ต้องแยกย้ายกันเพราะว่าเตี้ยต้องไปทำงานที่กรุงเทพนั่นเอง ต้องบอกก่อนครับ สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ ต้องใช้จดหมายเป็นสื่อในการติดต่อ เล่าเรื่องราวในชีวิตการทำงานของเตี้ยส่งให้ทางบ้านได้รับรู้ หลังจากเตี้ยทำงานไปได้สองปี ตอนนี้ก็จะถึงสิ้นปีแล้ว ปีใหม่ปีนี้ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเช่นเคย แล้วก็ได้เขียนจดหมายส่งให้ทางบ้าน แล้วว่าจะกลับ พอใกล้ถึงวันจะกลับ เตี้ยก็หาซื้อของฝากพ่อแม่ น้อง แล้วก็สัน เพื่อนสนิทของเตี้ย การเดินทางสมัยนั้นก็จะขึ้นรถที่หมอชิด ไปลงหนองคาย เส้นทางจากบขส.หนองคาย เข้าสู่บ้านของเตี้ย ระยะทางก็ไกลพอสมควร สมัยนั้นแท็กซี่ไม่มี ไปถึงดึกก็ต้องเหมาสามล้อเพื่อไปส่งที่หมู่บ้าน ระยะทางจากบขส.ถึงหมู่บ้านของเตี้ยก็ประมาณสิบกิโลได้ ต้องผ่านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านอยู่เหมือนกัน ถึงวันเดินทาง เตี้ยก็ไปขึ้นรถที่หมอชิดตอนบ่าย ถึงบขส.หนองคาย ก็ประมาณตีสองแล้ว แถวนั้นตีสองรถก็หายากมาก แล้วเตี้ยก็จะรอให้ถึงเช้าถึงจะกลับบ้าน เพราะว่าหารถไม่เจอเลย แต่พอเดินทางไปสักพักหนึ่ง ก็มีรถสามล้อคันหนึ่ง กำลังวิ่งเข้ามาที่บขส.พอดี เตี้ยก็เลยถามว่าไปส่งที่หมู่บ้านได้ไหม ระยะทางประมาณสิบกิโล ลุงเจ้าของรถสามล้อก็โอเค ไปส่งให้ เพราะว่าสงสาร มาถึงตีสอง จะต้องนั่งรอถึงเช้าอีก กว่าจะมีรถ เส้นทางไปหมู่บ้านของเตี้ยสมัยก่อนไม่ต้องพูดถึง เป็นป่าสองข้างทางไม่มีไฟฟ้า แต่ก็ขอบใจลุงสามล้อมากที่แกยังกล้ามาส่ง ขณะเดินทางใกล้จะถึงหมู่บ้านของเตี้ยในเวลานั้นก็ประมาณตีสาม ไฟหน้ารถสามล้อก็ส่องไปเห็นร่างผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ที่หน้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นซุ้มประตูเข้าหมู่บ้าน พอเข้าไปใกล้ก็ได้เห็นว่าร่างนั้นเป็นเพื่อนของเขาคือสันนั่นเอง เตี้ยคิดว่าทำไมสันมันดีใจขนาดนั้นหรือถึงได้มารอรับตอนตีสามตีสี่ แต่ก็ดีใจที่เห็นเพื่อนมารับจึงให้ลุงสามล้อจอดรับสัน สีหน้าของสันดูซีดผิดปกติ แต่เตี้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะว่ามันมืด และเตี้ยก็ง่วงด้วย ก็ได้เรียกสันขึ้นรถ เตี้ยก็ถามสันว่าทำไมเองมารอข้าจนเอาป่านนี้ไม่รอเช้าค่อยมาที่บ้าน สันก็ตอบสั้นๆว่าคิดถึงเพื่อนแล้วก็ไม่ได้พูดต่อ พอมาถึงบ้าน ผ่านหน้าบ้านของสันก็เห็นมีเต็นท์เหมือนมีงานอะไรสักอย่างนี่แหละ จึงถามสันว่าบ้านเองมีงานอะไรวะ สันใครบวชน้องเองบวชหรือเปล่า สันก็ได้แค่ยิ้มไม่พูดอะไรแล้วก็เดินเข้าบ้าน เตี้ยก็ตะโกนบอกว่าพรุ่งนี้เองก็ค่อยไปบ้านข้านะ ข้าซื้อของมาฝากเองเยอะเลย พอเตี้ยถึงบ้านแม่กับพ่อและน้องก็ยังไม่ตื่น เตี้ยก็ง่วง เพราะว่าเดินทางมาค่อนวัน จึงเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีตอนสองโมงกว่าๆแม่มาปลุกให้ไปงานศพของสัน ตอนนั้นเตี้ยตกใจมาก เพราะว่าเมื่อคืนก็ยังคุยกับสันอยู่บนรถสามล้ออยู่เลย จึงเล่าแม่ฟังว่าเมื่อคืนไอ้สันมันไปรับผมที่ปากทางหมู่บ้านเลยนะครับแม่ มันจะตายได้ยังไง ยังคุยกับมันอยู่เลยเมื่อคืน แม่ก็บอกว่าไอ้สันมันเพิ่งตายเมื่อวาน ก่อนที่เองจะมานี่แหละ โดนรถชนที่หน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน ถ้าเองไม่เชื่อก็ลองเดินไปบ้านมันดู จังหวะนั้นความรู้สึกของเตี้ยทั้งเสียใจและดีใจในขณะเดียวกัน เสียใจที่เพื่อนตาย แล้วก็ดีใจที่เพื่อนยังมารับทั้งที่ตัวเองตายไปแล้ว ซึ่งณตอนนั้นเตี้ยไม่ได้รู้สึกกลัว เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเพื่อนตายไปแล้ว เตี้ยก็เดินไปที่งานศพ จุดธูปบอกสันว่า กูกลับมาแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวกูเอาของฝากให้น้องมึงเองแล้วกัน เรื่องราวก็จบลงประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับสามเรื่องสั้นที่นำมาฝากในวันนี้ เพื่อนๆให้ความร้อนกันกี่กะโหลกดี อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ